นักศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกตอนที่ศูนย์ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย เป็นที่รู้จักในนามของชายผู้ซื่อสัตย์ ไอ้เวรเอ้ย กล้าต่อรองกับข้างั้นหรือ อยากโดนหักขาหรือไง ผู้แพ้ไม่มีสิทธิ์พูด ใช่แล้วไม่มีการรังแกกัน ผู้คนต่างแต่หัวเราะและเยาะเย้ยผู้อื่น อนิจจา ถึงอย่างใดตัวตนที่แท้จริงของเขาผู้นี้ก็คือ นักรบผู้ชาญฉลาดได้รักสันโดษ เอาเลย
อะไรน่ะ เงิน เงินใช่ไหมน่ะ ละละหรือเจ้าคือชายตาบอดคนนั้น
เพื่อปกป้องคนที่สำคัญที่สุด
เจ้ากำลังทำอะไรเหรอ
เจ้าจะจัดการกับข้าย่อมได้ แต่เจ้าไม่ควรรังแกผู้หญิง ข้าไม่มีทางเลือก แต่จะมีข้อยกเว้นในวันนี้ หนีไปซะตอนที่ยังมีโอกาส เจ้าสามารถซ่อนตัวจากโลกและความขัดแย้งเหล่านี้ได้เพียงชั่วขณะหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีสถานที่ซ่อนตัวจากโลกใบนี้ล่ะ พวกเจ้ายั่วโมโหข้าเมื่อไหร่ คนที่ต่อต้านข้าทุกคนจะต้องตาย ใครที่ไม่เห็นด้วยกับข้า คนผู้นั้นต้องตาย อ่านก่อนใครได้ที่เพจ แครอทแปลมังงะ